นี่คือกระดาษ ธรรมดานะครับ แต่ว่า มีค่ามหาศาลนะครับ เพราะมันเป็นสูตรนั่นเอง สูตรที่จะออกจากวงจรอุบาทนะครับ ซึ่ง ประเทศไทยยังไม่สามารถจะออกจากวงจรอุบาทได้ยังติดกันอยู่เลยนะครับ แล้วเมื่อออกแล้วไปเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจ นะครับ ดังนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญจำเป็นยิ่งใหญ่ที่คนไทย ต้องรู้จัก ใช้คำว่าทุกคนที่อายุ 18 ขึ้นไป หรือ 16 ก็ได้ ที่สนใจจะสร้างประเทศใหม่ ก็ต้องดูด้วยนะฮะ มาดูว่า สูตร 2 สูตรเนี้ยเป็นอย่างไรนะครับ เพราะเราต้องออกจาก 2 สถานะออกจากวงจรอุบาท แล้วไปเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจเลยนะครับ 2 สูตรนี้สูตรแรก เป็นสูตรอภิจตุปฏิวัติ4+4นะครับจับกันไว้นะครับ อันที่2นี่เป็นอภิปฏิวัติ อันแรกนี่เป็นอภิจตุปฏิวัติ4+4ก็คือ4 หน้า4หลังนั่นเองนะครับ แล้วก็การปฏิวัติเป็นแบบปฏิวัติไม่ธรรมดานะเป็นอภิปฏิวัติ10+10นะครับ10+10นี้ก็ทั้ง10+10ทั้ง4+4คือการ ทำการเมืองระดับโลกนะฮะเพราะฉะนั้นงานนี้ เป็นงานทำการเมืองระดับโลก ไม่ได้มาเล่นการเมืองนะครับระหว่างเล่นกับทำแตกต่างกันนะครับ ถ้าเล่นการเมืองก็คืออย่างที่นักศึกษาไปที่อนุสาวรีย์นั่นแหละครับ นั่นแหละครับคือการเล่นการเมืองเล่นตามเกม การเมืองประเทศไทยเรียกว่าเล่น ซึ่งเราเล่นซ้ำกันไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับมันถึงเวลาที่ต้องออก จากการเล่นเดิมๆนั่นคือการออกจากวงจรอุบาท แล้วไปเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจเลย ไม่ใช่ ไปเล่นตามเกมแล้วก็เลือกร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็เลือกตั้งยุบสภาร่างรัฐธรรมนูญเลือกตั้งแล้วก็วนอยู่ที่เดิมอะ ฮะไม่ได้ออกไปไหนก็ยังอยู่ในวงจรอุบาทนี้เหมือนเดิม แต่ที่นี่ออกจากนะครับ เพราะฉะนั้น งานของผมจึงแตกต่างจาก ของนักศึกษา นะครับเพราะที่นี่เป็นสายที่ถูกหลักวิชา ครับเมื่อออกแล้ว เมื่อไปทำสองสูตรนี้แล้วมันก็จะพาประเทศ ไปมีสถานะใหม่เป็นชาติมหาอำนาจ ด้านกัลยาณมิตรของโลกและเราจะประกาศรับสมัคร ประเทศต่างๆมาเป็นสมาชิกของกลุ่มชาติกัลยาณมิตรของโลก เพราะโลกมันต้องเข้าสู่ยุคใหม่แล้วต้องทิ้งโลกยุคเก่า ยุคสมัยที่เราอยู่ขณะนี้เป็นยุคทุนนิยม นะครับ ต่อไปจะไม่ใช่ยุคทุนนิยมแล้ว ยุคทุนนิยมนี่มันครอบทุกๆรัฐบาลทั่วโลกนี้อยู่ ทุกๆรัฐบาลทั่วโลกนะครับทุนนิยมครอบอยู่ นะครับ แล้วก็เป็นเศรษฐกิจแบบที่เรียกว่า มีปัญหามาตลอด แล้วตอนนี้ก็อัดฉีด QE เข้าไปเยอะแยะในประเทศใหญ่ๆเพื่อไม่ให้มันล่ม จริงๆมันล่มแล้วแต่ว่าอัดฉีด ก็คือคนรวยอ่ะทำเรียกว่าทำระยำตำบอลทำไม่ดี อะไรก็แล้วแต่แทนที่จะได้รับการลงโทษกลับเอาเงินไปอัดฉีดไม่ให้ล้มไม่ให้ระบบการเงินล้ม นะครับนั่นคือระบบทุนนิยมที่เป็นอยู่ขณะนี้นะครับ ดังนั้นก็ต้องสร้างกลุ่มประเทศใหม่นะฮะกลุ่มชาติกัลยาณมิตร ซึ่งจะค้าขายกันแบบใหม่ อันนี้คือบทบาทหน้าที่ของประเทศไทย นะฮะที่จะไปอยู่ในโลกยุค AI เนี่ย เราจะไปเป็นชาติมหาอำนาจกัลยาณมิตรเป็นต้นแบบของโลก นี่คือบทบาทหน้าที่ของประเทศไทยนะครับสูตรเนี้ยจะนำพาไปเป็น ดังนั้นคนไทยถึงต้องรู้กันทุกคนไง ยิ่งเด็กรุ่นใหม่ยิ่งต้องรู้เพราะนี่มันคืออนาคตของเด็กๆนะครับ ไม่ใช่ไปเล่นเกมนะต้องมาทำการเมืองระดับโลกเนี่ยทำสองสูตรเนี่ย สูตร4+4กับ10+10เนี่ยเพื่อไปเป็นชาติมหาอำนาจกัลยาณมิตร นะครับ นี่คือการเปลี่ยนประเทศไทยไม่ใช่ไปเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะมันอยู่วงจรเก่าอันนี้วงจรอุบาทมันไม่ออกเข้าใจนะ ละ เดี๋ยวมาดูว่าใน4+4มีอะไรบ้างก็มาดู4แรก1นี้ก็คือข้อ1นี้4ก็คือ4แรกนี้1ก็คือใน4เนี่ยมันมี4อันเอามาดู 4.1 เป็นการปฏิวัติชาตินะฮะเป็นการปฏิวัติเลยปฏิวัติชาติด้วยอะไรด้วยธง อันนี้ข้อ2ปฏิวัติชาติด้วยอะไรด้วยใบแสดงเจตจำนงนะเป็นใบกระดาษแต่ไปแสดงที่ไหนไปทำที่ไหนก็เดี๋ยวดู อันที่4นะฮะ4.3คือจัดตั้ง ทุกๆตำบลต้องไปจัดตั้ง นะฮะ ทุกตำบลนะฮะจัดตั้งอันนี้เกี่ยวกับตำบล อันที่4นี่ก็คือสั่งซื้อทั้งประเทศทุกคนต้องสั่งซื้อกระตุ้นเศรษฐกิจแบบใหม่ ติดธงนี่ธงธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้านะฮะ เป็นระบอบธรรมาธิปไตยเป็นระบอบทางสายกลางนั่นเองปกครองสายกลางเอาความถูกต้องไม่ได้เอาถูกใจหัวหน้าพรรคนะฮะเพราะถูกใจหัวหน้าพรรคนี่ มันใช้ไม่ได้ในประเทศไทยมันเป็นสิ่งที่ผิด จะต้องเอาความถูกต้องนะถ้าถูกใจหัวหน้าพรรค ประเทศก็วนอยู่ที่เดิมอยู่ในวงจรเก่านี่แหละครับนะครับเราเล่นการเมืองกันแต่ไม่ได้ทำการเมืองแต่ที่นี่ทำการเมืองนะระดับโลก ต่อมาใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงทุกคนใช้บัตรประชาชนนั่นแหละครับ ถ่ายซีล็อกคู่กับ ใบแสดงเจตจำนง แล้วก็ไปมอบให้กับวัด วัดก็จะแจ้งว่ามีกี่ใบเพราะฉะนั้นทุกตำบลก็จะแจ้งอย่างตรงไปตรงมาเพราะวัดผิดศีลไม่ได้ก็ต้อง บอกไปตามตรง เพราะนั้นเสียงมันมาจริงโดยพระเป็นผู้ บอกวัดรับรองนะครับ40 ล้านใบนะครับ แล้วพระทุกท่านทุกองค์นะครับ ได้ทุนอยู่แล้วฮะทุนสำรองถึงแม้จะเป็นพระก็ได้ครับที่มีบัตรประชาชนอยู่แล้ว นะ เมื่อสึกออกมาก็ได้เงินอยู่ดี10 ล้านนะครับทุนสำรอง10 ล้านดังนั้นการที่พระ ทำหน้าที่แทนกกตเนี่ย ถูกต้องแล้วต้องเป็นพระทำหน้าที่แทนกกต แต่เราไม่ได้เลือกตั้งแต่ประชาชนส่งสิทธิ์มา สิทธิ์นี้นับโดยพระอย่างน่าเชื่อถือ เอาพูดง่ายๆท่านจะเชื่อใครระหว่างกกตกับเชื่อพระท่านก็ต้องเชื่อพระใช่ไหม เชื่อวัดใช่ไหม เอาละ อันที่สามที่จัดตั้งทุกๆตำบลต้องไปจัดตั้งองค์กร ไอ้องค์การตำบลมหาอำนาจนะฮะ คราวนี้ตำบลไม่ได้ บริหารแค่ตำบลตัวเองแล้วนะครับทุกตำบล ก็คือบริหารตำบลตัวเองนั่นแหละแต่ว่าทุกตำบลมารวมกันใหม่ มาจัดตั้งเป็นองค์การไง องค์การตำบลมหาอำนาจเพื่อไปทำดีลข้อตกลงกับต่างประเทศนะครับ ต้องมาทำข้อตกลงกับต่างประเทศ เมื่อทำแล้วต่างประเทศเขา say yes นะถ้า say yes ก็เรียกว่าพิมพ์เงินได้10 ล้านบาท พิมพ์ในเงื่อนไขใดก็เข้าไปดูรายละเอียดนะครับ มาดูวันที่4นี้สั่งซื้อ ทีนี้สั่งซื้อก็ต้องสั่งซื้อสินค้าในระบบทุนนิยมทุนสมมาตรซึ่งมาแทนทุนนิยม ก็มาแทน capitalism นั่นเองอันนี้เป็นพอเพียง ism ดังนั้นก็จะต้องมีการสั่งซื้อสินค้าดังนั้นท่านที่มีสินค้าคุณภาพดีแล้วสนับสนุนส่งเสริมระบอบธรรมาธิปไตยนะฮะอย่างเงี้ย นะสินค้าใดสั่งส่งเสริมระบอบธรรมาธิปไตย ท่านก็มาแจ้งระบุไว้กับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2นะเราก็จะ ตรวจสอบสินค้าแล้วก็ นำเสนอนะครับก็สั่งซื้อทีนี้การสั่งซื้อเนี่ย ประชาชนจ่ายเงินมาล่วงหน้า จ่ายเงินล่วงหน้านะครับสินค้ายังไม่ไป คือมีคำสั่งซื้อมาก่อนสินค้ายังไม่มาแต่คำสั่งซื้อมาแล้วเพราะก็จ่ายเงินล่วงหน้ามา จะเป็นงวดแรกหรือว่าจะเป็น 25% ก่อนก็แล้วแต่ ข้อตกลงนะฮะอันนี้ เป็นการสนับสนุนนะฮะ ปกติสนับสนุนก็ต้องใส่เงินมาเลยเต็มที่ไงแต่ไม่มันสามารถทยอยได้ในสินค้าบางอย่างที่เป็นชิ้นใหญ่ๆ นะครับ ทีนี้ก็มาดูอัน4อันที่2นี่ฮะสูตร3สูตร4อันที่2นะฮะ4อันที่2ก็คือ นโยบายหลักของชาติเลยนะอันนี้เป็นนโยบายหลักแห่งชาติเลยนะครับ นโยบายหลักนี่ไม่ต้องมารอนักการเมืองมาเสนออีกต่อไปแล้ว ไม่มีการใช้บริการของนักการเมืองเพราะนั้นมันจะเป็นนโยบายหลักที่ตายตัวใช้คำว่าตายตัวเลยนะครับไม่แปรเปลี่ยน ก็คือ1ใช้ระบอบปกครองธรรมาธิปไตยอันนี้ตายตัวไปเลยนะครับเพราะธรรมาธิปไตยประชาชนใช้มือถือกดโหวต อันที่2สร้างประชาชนทองคำวินัย ทุกคนจะได้ทุน10 ล้านบาทนะครับได้อย่างไรเข้าดูรายละเอียดนะครับ อันนี้คือประชาชนใหม่ อันนี้คือระบอบปกครองใหม่ อันที่3นี่คือสร้างเมืองหลวงและวิถีชีวิตของประชาชนใหม่มีวิถีชีวิตการทำงานแบบใหม่นะครับ อันที่4นี่เป็นพุทธนิกายคอสมิกนะ พุทธนิกายคอสมิกเป็นอย่างไรก็ไปดูรายละเอียดแล้วกันนะครับไปดูรายละเอียดนะครับ อันนี้คือ4แพลตฟอร์มของประเทศไทยเป็นนโยบายหลักตายตัวนะครับ ที่เราจะมีลักษณะแบบนี้ นะครับ ต่อมามาดูอภิปฏิวัติ10เรื่อง เรื่องที่1มือถือเนี่ยมันจะ กดโหวตแทนสส ไม่ต้องใช้สสใช้มือถือกดเข้าไปเลยนะฮะ ในระบบสี่ฐานอำนาจของระบอบธรรมาธิปไตยก็จะโหวตออกเป็นมติของตำบลของจังหวัดของประเทศได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกปัญหาของประเทศเนี่ยแก้ปัญหาด้วยการออกกฎหมายใหม่ได้เลย จากมือถือเนี่ยกดเข้าไปในระบบสี่ฐานอำนาจนะครับ อันที่สองคนไทยตัวจริง คือคนไทยทุกวันนี้เป็นคนไทยตัวปลอมอยู่เพราะนั้นก็จะต้องทำให้คนไทยเป็นคนไทยตัวจริง ซึ่งคนไทยจริงจะมีทุน10 ล้านฮะ เพื่อไปสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจนะเพราะนั้นก็จะ10 ล้านก็จะอยู่ในประเทศไทย5 ล้านอยู่ต่างประเทศ5 ล้านเพราะต่างประเทศเขา เซ็นค้ำประกันเนี่ยฮะเซ็นค้ำประกันการสั่งซื้อทองคำของประชาชน40 ปี ประเทศต่างๆเขาค้ำประกันแล้วเขาได้ไปด้วย5 ล้านเขาได้ด้วยครึ่งหนึ่ง นะฮะเพราะนั้นเงินเราจะไปอยู่ในประเทศเขาครึ่งหนึ่งโดยเราเป็นผู้ไปลงทุนประชาชนนั่นแหละเป็นผู้ไปลงทุน นะครับ3การค้าทุนสมมาตรเมื่อลงทุนแล้วก็ค้าขายกันในระบบการค้าสมมาตรนี่แหละครับ การค้าสมมาตรก็ต่อยอดมาจาก ทฤษฎีพอเพียงของร.9มาทำให้เป็นการค้าแบบ พอเพียงเชิงรุกเสถียรเมื่อมันเสถียรแล้วมันก็จะสมมาตรเสถียรไประยะหนึ่งอาจจะ10 ปี ก็สมมาตรหรือ5 ปีก็สมมาตรได้แล้วนะครับเป็นแบบนี้ จึงชื่อการค้าทุนสมมาตรนั่นเองนะครับเป็นการซื้อล่วงหน้านะครับเป็นการสั่งซื้อล่วงหน้า ต่อมาสร้างเมืองหลวงใหม่แล้วก็วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ใหม่เวลาทำงานใหม่วันหยุดใหม่แบบใหม่ นะครับอันนี้คือการสร้างเมืองประเทศไทยจะต้องสร้างเมืองหลวง นะเมืองหลวงถึง5เมืองเมืองต้นแบบแล้วก็เมืองรอง เมืองลูกของเมืองหลวงอ่ะ ที่มีเมืองหลวงมี5สไตล์ก็จะมีเมืองรองเป็นลูกอ่ะ ไป5เมือง เมื่อมี5เมืองก็ไป5 25ก็25 25บวกเมืองหลวงอีก5ก็เป็น30แต่นั้น30เมืองเนี่ย30เมืองนะสร้างเมืองใหม่เลย ในที่ว่างเปล่าเกิดเมืองขึ้นมานะครับหรือไปต่อยอดจาก ตำบลใดก็ได้หรืออำเภอใดก็ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นเมืองใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมในการสร้างเมืองใหม่ จะผลิตกันอย่างมโหฬารพูดง่ายมโหฬารเศรษฐกิจจะเจริญ การบริโภคภายในจะสูง นะครับ ต้องสร้างการบริโภคภายในให้ประเทศแข็งแกร่งก่อนนะครับจึงจะเป็นชาติมหาอำนาจได้กันนี่แหละครับ โดยการสร้างเมืองใหม่และวิถีชีวิตใหม่ ส่วน5คือการแสวงหาไฟฟ้าแสวงหาน้ำแสวงหาพืช รักษาพืชอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อากาศที่ดีนะครับ 6ยุบทุกกระทรวงทุกกระทรวงยุบหมดแล้วก็เพิ่มใหม่ กระทรวงไหนไม่เข้าท่าก็ยุบไปกระทรวงใหม่ที่ควรจะมีก็เพิ่มอย่างเงี้ยแล้วเขียนบทบาทกระทรวงใหม่หน้าที่ใหม่นะครับอันนี้7เกษตรและอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นแผนใหม่เป็นแบบใหม่นะครับ เป็นแบบใหม่อ่ะพูดง่ายไปดูรายละเอียดแล้วกัน กีฬาท่องเที่ยวการแพทย์และอาหารอันนี้เป็นเรื่องใหม่หมดอันนี้คือการปฏิวัติใหม่หมด สื่อสามารถโหวตได้สื่อนำเสนอแบบเป็นกลางแล้วต่อมาก็มาโหวตทำหน้าที่โหวตเพราะว่าสื่อจะต้องเลือกข้างที่ถูกนั่นเองเพราะอยู่ในระบอบธรรมาธิปไตย สื่อต้องทำหน้าที่เป็น ยกระดับเฝ้าระวังและยกระดับแล้วก็โหวตไปด้วยนะครับอย่างเงี้ยเพราะสื่อมีอยู่หนึ่งฐานอำนาจเนี่ยในระบบสี่ฐานอำนาจ นะ แล้วก็ อันตรงข้อ9นี้ก็จะเป็น สื่อมีคุณภาพคุณธรรม ก็โดยมีอยู่ใน พุทธคอสมิกซึ่งพุทธคอสมิกก็จะมา ปฏิวัติศาสนาพุทธพระแล้วก็ฆราวาสใหม่จัดองค์กรกันใหม่นะครับเป็นแบบนี้ นะฮะ ส่วนที่10นี้เป็น New Thailand เป็นราชธานีใหม่ ซึ่งจะเป็นการชำระประวัติศาสตร์แล้วก็รวมชาติลาวเขมรพม่าบางส่วนนะครับ เป็น New Thailand เลยเป็นประเทศใหม่เลย รายละเอียดเป็นยังไงเข้าดูรายละเอียดนะครับ ส่วนสิทธิ์10 ล้าน ทุกคนมีสิทธิ์ได้10 ล้านเมื่ออายุ18เมื่อสิทธิ์มาหน้าที่ก็มา หน้าที่ก็คือไปทำทศภารกิจประชาธรรม นะฮะทศภารกิจประชาธรรมก็คือมีหน้าที่10อย่างที่จะต้องมาเสริมหนุน10ปฏิวัตินี้นะครับมันจึงเป็นปฏิวัติ10บวก10ไง10แรกคือนี่คือเรื่องราวเหล่านี้ที่ได้อธิบายไปแล้วที่ต้อง สร้างต้องแก้ต้องทำต้องปฏิวัติประเทศไทย10เรื่อง ส่วน10หลังก็คือประชาชนปฏิวัติตัวเอง ไอ้10แรกนี่ปฏิวัติตัวประเทศ ไอ้10หลังนี่ปฏิวัติตัวประชาชนนะครับ ประชาชนปฏิวัติตัวเองก็โดยการนี่ครับ ใช้ทศภารกิจประชาธรรมเพราะทุกคนได้สิทธิ์ไงได้เงินไป10ล้านแล้วไงไอ้เงิน10ล้านมันจะกระจายอยู่นี่มันกระจายลงมาที่นี่ นะครับ แล้วมันเป็นหน้าที่นะทุกคนมีหน้าที่เพราะว่าไม่มีพรรคการเมืองไม่มีตัวแทนเป็นประชาชนเป็นผู้ปกครองตัวเองเพราะนั้นก็ต้องมีหน้าที่เมื่อปกครองตัวเองรับผิดชอบตัวเองไง นะ ไม่เอาแล้วไอ้พวกพรรคการเมืองทั้งหลายเราไม่เลือกอีกแล้วไม่มีการร่างรัฐธรรมนูญไม่มีใช้พรรคการเมืองอีกต่อไปแล้ว ประชาชนเป็นตัวจริงเลยมาทำหน้าที่เป็นประมุขฝ่ายปกครอง นะครับนี่แหละ คือลักษณะของประชาชนไทยมหาอำนาจ นะและประชาชนไทยมหาอำนาจก็ไปทำ ตาม การปฏิวัติ10เรื่องเพื่อตัวประเทศ แล้วตัวประชาชนก็ต้องทำ10เรื่องเป็นทศภารกิจเพื่อเสริมหนุนนี้ เสริมหนุนนี้นะก็ไปดูแล้วกันประชาชนมี10ภารกิจที่ต้องทำมีอะไรบ้างถ้าใครไม่ทำก็จะถูกหักเงิน10ล้านไปเรื่อยๆหักเงินไปเรื่อยๆถ้าหักถึง5ล้านเมื่อไหร่แล้ว ก็ต้องย้ายออกจากประเทศไทย เรามีที่ให้ไปอ่ะมีที่ให้ไปถือว่าคุณไม่ได้ให้ความร่วมมือเนี่ยนะครับไม่ได้ความร่วมมือที่จะเป็น คนไทยตัวจริงไงไม่ใช่เป็นคนไทยตัวจริง เป็นคนไทยตัวปลอมนั่นเองนะครับดังนั้นมันจึง จึงแจ้งให้ทราบก่อน นะฮะ นี่คือ อาการสูตรการสร้างประเทศไทยใหม่ที่พาเริ่มแรกต้องพาออกจากวงจรอุบาทก่อน แล้วจึงจะไปเกิดเป็นชาติมหาอำนาจใหม่ได้ ก็ด้วยสูตรเหล่านี้แหละครับทำตามสเต็ปขั้นตอนเหล่านี้ ก็จะได้ประเทศไทยใหม่ เรามีเป้าหมายมีทางเดินแล้วนะครับ ที่เหลือไปเรียนรู้กันภายในอีกทีหนึ่ง เอาละ ก็ คงจะเห็นอนาคตเห็นความหวังเห็นแสงเรืองรองอะไรก็แล้วแต่ที่จะพูดนะฮะ ก็เรียกว่า ในโลกยุค AI เนี่ยข้างหน้าเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าโลกทั้งใบเนี่ยมันมีปัญหาในด้านเศรษฐกิจ ซึ่งอัดฉีด QE ยังไงมันก็จะพังวันหนึ่ง แต่พังแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ มันไม่มีอะไรมานั่นเลยผมจึงต้องรีบให้ประชาชนทำการนี่ครับใช้สูตรนี้ด่วนเลยปฏิวัติตัวเองติดต่อต่างประเทศด่วนนะครับเนี่ยองค์การตำบลหัวหน้าติดต่อประเทศด่วน เมื่อต่างประเทศตกลงแล้วก็จะพิมพ์เงินได้10 ล้านพอ10 ล้านปุ๊บเนี่ย เราก็จะเริ่มทำสร้างปฏิวัติของเราแล้วเนี่ยทำอย่างเงี้ย มันจะทำให้ประชาชนนี่แข็งแกร่งเพราะไอ้เงิน10 ล้านเป็นเงินของสิทธิ์มันไม่ใช่เงิน QE นะฮะ10 ล้านที่พิมพ์ขึ้นมาเนี่ย เป็นสิทธิ์ของประชาชนเป็นสิทธิ์ปกติที่ประเทศต่างๆเขาค้ำประกันแล้วเนี่ยไอ้เงินเนี่ยมันไม่ได้พิมพ์ทีละตูมออกมาใช้ในระบบเลย มันจะใช้ก็ต่อเมื่อ มีสิ่งประดิษฐ์เกิดขึ้น มีโครงการเกิดขึ้น มีผู้ให้บริการเกิดขึ้น มันจึงเงินจึงจะออกมานะครับเงินจึงจะออกมานะครับ แล้วระบบก็จะหมุนไปเรื่อยๆเงินก็จะหมุนไปในระบบไปเรื่อยๆนะครับ มันจึงจะเรียกว่าเป็นระบบเศรษฐกิจใหม่ ที่โลกมันกำลังล่มสลายแต่ที่นี่จะต้องเกิดใหม่นะครับเอาละ ต้องเข้าใจความหมายนะครับ ว่าที่นี่ได้เตรียม ประเทศไทยใหม่และเป็นชาติมหาอำนาจวางระบบการเงินไว้ให้ประชาชนได้อย่างดีในขณะที่โลก การเงินกำลังจะแตกกำลังจะแตกกำลังจะล่มสลาย นะครับโดยไม่มีอะไรมารองรับแต่ที่นี่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเตรียมรองรับเลยเหลืออย่างเดียว ประชาชนครับต้องส่งใบแสดงเจตจำนงมานะครับ นี่ครับใบแสดงเจตจำนง โฟกัสชัดหน่อย กันไม่ชัดไม่เป็นไร40 ล้านใบนะฮะให้มันทะลุนะครับเอาละ เราคงเข้าใจดีแล้วนะครับสวัสดีครับ